อย่าเล่นคาตา reroll ถ้าไม่มี สอง อย่างนี้รอบนี้มาแปลกเลย อย่างแรกคือของโบราณไม่ก็ของแสงเพราะ comp เรามีหัวใจหลักอยู่ที่การส่งคาตาให้ไปถึงฝั่งฝัน ฉะนั้นการแต่งองค์ทรงเครื่องจึงเป็นเรื่องสำคัญ เพื่อให้การควบวงในของหน่วยสวัสดคอมมานโดเป็นไปอย่างราบรื่น ชุดเซตไอเทมจึงค่อนข้าง fix ให้เป็น สาม ชิ้นนี้ ของแสง Hand of Justice จะดีที่สุดรองลงมาคือ Striker Fail ส่วน Edge of Night ต่อมากับของโบราณขวัญใจเลยคือ Zhonya Paradox แทนที่ Edge of Night ไม่ก็ Dawn Call แทน Striker Fail ส่วนอย่างที่ สอง ที่ควรมีเนี่ยคือมีคาตาเยอะๆ จะเล่น comp คาตาถ้าไม่มีคาตาอันนี้แปลกสุดแหละครับ หรือถ้าหาแล้วไม่เจอสักทีลองกดติดตามช่องผมดูครับ เพื่อดวงจะดีขึ้น และเมื่อเรามีครบ สอง อย่างแล้วต่อมาก็คือวิธีการเล่น เราจะ slow roll หกให้คาตา สาม ดาว แล้วขึ้นเวลไปเปิด เจ็ด Battle Academia ต่อด้วย part สำคัญที่จะทำให้ Golden Spatula ไม่ได้ยากอย่างที่คิดคือการ position skill ของคาตาจะเล็งศัตรูที่เลือดน้อยที่สุดในระยะ สอง ช่อง และวิธีการของเราคือให้คาตาอยู่ฝั่งเดียวกับ carry ศัตรูแบบนี้ พอเขาโดดเข้าไป carry ศัตรูก็จะอยู่ในระยะทำการแล้ว แต่มันไม่ง่ายแบบนั้นนะดิเพราะบางทีตัวฝั่งนี้เลือดน้อยกว่าคาตาโดดผิดฝั่งไม่มีตัวอื่นในระยะ ยืนปั๊มใส่แทงหลัก แล้วเราก็จะเละวิธีแก้คือเอาตัว damage รองอย่างยูมี่มายืนฝั่งเดียวกันเพื่อให้มันลดเลือดแทงตัวมุมให้มากที่สุดคาตาจะได้ไม่โดดผิดฝั่งครับส่วนวิธีแก้บอร์ดคาตาเดี๋ยวทำไมต้องมีวิธีแก้บอร์ดคาตาในคลิปคาตา